หลังจากที่ใช้เลื่อยไฟฟ้าตัวนี้ไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ คมเขาก็เริ่มหมดแล้วนะ ไม่ใช่เพราะอะไรนะทุกคนผมใช้ตัดไม้แห้ง แล้วทีเนี้ย ตัดไปโดน เหล็กแล้วก็ไปโดนปูนตัวนี้นะครับ มันจะทำให้ คมเลื่อยตัวนี้มันสึกไวนะครับ แต่ไม่เป็นไรเรามีเปลี่ยนนะทุกคนนะ สั่งในตะกร้านะครับ ตรงข้างล่างนี่นะครับ ที่ของร้านของ masaru เขามีให้เปลี่ยนนะโซ่ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณหลักร้อยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการเปลี่ยนกันเลยขั้นแรกนะทุกคนนะต้องถอดแบตออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ถอดออกนะครับ แล้วก็กดเช็คไฟนะครับ เช็คก่อน มีไฟค้าง ติ๊กๆน่ะเห็นไหมมีไฟค้างขึ้นตรงนี้นะครับ อ่าหมดแล้วนะครับ เพื่อป้องกันอ่าอันตรายนะครับ หมุนตัวสีแดงๆนี่ครับ บิดตัวนี้นะครับ ถอดบาร์ออกนะครับ นี่นะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ทำความสะอาดด้วยนะครับข้างในครับ ใช้แปรงใช้อะไรขัดออกนะครับ ที่ร้านเขามีบาร์ตัวนี้เปลี่ยนด้วยนะครับ ถ้าถ้าใครบาร์อ่า มันสึกหรือว่าบาร์มันพังตัวนี้ก็มีเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวใหม่แบบนี้นะครับ ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เลือกกันให้ถูกนะครับ ก็ดูตามลูกศรเหมือนเดิมนะครับ นี่จะมีตรงนี้นะครับ ตามลักษณะเลยนะครับ ใส่เรียงเข้าไปให้ตรงก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ ด้านนี้จะหันออกนะครับ ด้านนี้จะหัน หันขึ้นนะครับเนี่ยตัวที่มีน็อตตัวนี้มันจะไม่มีนะครับมีแป้นรองใช่ไหมตัวนี้จะมีแป้น ตัวล็อกนะครับ ให้หันตัวนี้ออกนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ประกอบตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับ ให้ตัวนี้นะครับ มันจะมีเดือยตรงนี้ครับ เข้าไปลงลงตรงรูตรงนี้ให้ตรงนะ แล้วก็ให้ตัวสีแดงนะครับ นี่นะครับ ขันเข้าไปตึงพออย่าเพิ่งตึงนะครับ ขันพอให้ล็อกอยู่นะครับ อย่าให้ตึงมากนะทุกคน ตึงพอประมาณนะครับ ตึงพอมาแล้วก็หมุนตัวสีแดงล็อกนะครับ ล็อกเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่โซ่หย่อนหรือว่าโซ่เริ่มยานแล้วแล้วก็ไม่ค่อยคมแล้วนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อในตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับ